ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกร เอฟ ซี รุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยทุกท่านนะครับหรือว่าสวัสดีแฟนๆ เอฟ ซี พี่น้องเกษตรกรทุกทิศทั่วไทยนะครับมื้อนี้นะครับพามาเบิง เครื่อง ยายขี้ไก่โรยขี้ไก่แกบนะครับ อ่าเฮามาใส่นะครับใส่ง่ายๆครับสำหรับ ปั้น พี ที โอ นะครับ หนึ่งไร่ต่อสี่สิบกระสอบนะครับกระบะหนึ่ง ยี่สิบกระสอบนะครับนะครับมันเบิ่งกันนะครับมานับกันนะครับ อ่า มารีวิว อ่าเครื่องยายขี้ไก่โรยขี้ไก่ครับ นะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนจิตสนใจอยากได้ก็ติดต่อกันเข้ามาครับ ครับ เอากระสอบที่หนึ่งนะครับ มาเบิ่งนะครับ กระสอบที่สองนะครับ กระสอบที่สาม กระสอบที่สี่นะครับเสียยี่สิบกระสอบนะครับ กระสอบที่สี่ กระสอบที่ห้านะครับ ใช้เวลาบดลครับ กระสอบที่หก ถึงเบิดสิใช้เวลาอยู่ประมาณสิบ ยี่สิบนาทีครับ อ่าเจ็ด แปดนะครับ เก้าครับ รีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ นะครับ ชิปนะครับ กระบะหนึ่งยี่สิบกระสอบนะครับ อ่าสิบเอ็ด นะครับสิบเอ็ดสอบ สิบสอง สิบสามนะครับ สี่ สิบห้า สิบหกนะครับ สิบเจ็ด แล้วถ่ายทำบ่มีการตัดต่อเลยนะครับถ่ายยาวให้พี่น้องมึงเลย สิบแปด นะครับอันนี้คือการเฮ็ดสามารถเฮ็ดได้ผู้เดียวก็ได้นะครับสบาย นะครับ สิบเก้า ลดต้นทุนนะครับลดแรงลดเวลา นะครับยี่สิบนะครับกระสอบละยี่สิบ พอดีบ่หนักรถนะครับ พอหนักแขนยกนะครับเขาใส่ พี ที โอ ปั่นนะครับ ใส่เฟืองทดนะครับ ยี่สิบกระสอบนะครับสามารถเฮ็ดผู้เดียวได้นะครับ นะครับพี่น้องเกษตรกรทางคำม่วงนะครับทางกาฬสินธุ์ หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงอยากได้เครื่อง โรยขี้ไก่ก็ติดต่อกันเข้ามาครับ หรือว่าอยากได้ขี้ไก่พร้อมก็ติดต่อกันเข้ามาครับที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สอง ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้านะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สอง ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า นะครับ ใส่เวลานะครับเท บ่เกินห้านาที นะครับ บ่เกินห้านาทีนะครับในการใส่ ในการโรยก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสักสิบนาที นะครับ ใส่อีกยี่สิบเอ็ดบุญ แถมอีกนะครับ ขอแถมเข้าไปอีกครับ ยี่สิบเอ็ดกระสอบ เอาละใหญ่ให้เพิ่นเบิ่ง ใช้เวลา หนึ่งร้อยกระสอบใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับเบ็ดเสร็จในการ ใส่ในการโรยนะครับ สี่สิบกระสอบต่อไร่นะครับ แปลงไม้นะครับ ใส่มันสำปะหลัง คุณพ่อเพิ่นสิ ทำการ ติดเครื่องรถแล้วครับสิไป โรยนะครับเอามาเบิ่งกัน ใช้เวลาอยู่ประมาณเท่าใด ครับ ควบคุมนะครับขึ้นลงเร็ว ด้วยคนขับเองนะครับ control ด้วยคนขับนะครับเอาปรับช้าปรับเร็ว นะครับยืนขึ้นอยู่กับคนขับได้ครับควบคุมด้วย พี ที โอ นะครับรอบ ห้าร้อยสี่สิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยหกสิบก็ ก็มีสองรอบนะครับอยากได้ลงไหลก็ ปั่นเร็วนะครับ ลงพอดีพองามก็ อ่าปั่นช้ารอบช้าครับ เลียนเร็วเลียนช้าขึ้นอยู่กับคนขับนะครับนี่ครับ นะครับระบบ สวยงามนะครับกำลังดีนะครับ ในการโรยการโรยขี้ไก่ พาพี่พาน้องไปชมนะครับแวะชมแวะชมกัน อ่านี่เครื่องทนแรงนะครับ ทุกมือทุกสมัย แรงงานหายากแล้ว เฮ็ดผู้เดียวก็ได้นะครับนะมื้อนี้คุณพ่อเพิ่น นะครับ ปลูกมัน หนึ่งร้อยไร่นะครับหนึ่งร้อยไร่ อยู่คำม่วงกาฬสินธุ์นะครับแปลงของรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย รวมๆของพี่ของน้องแล้ว เกือบเจ็ดแปดร้อยไร่นะครับ อ่าปุ๋ยขี้ไก่แกบนี่ละใส่เบิดนะครับ ผลผลิตรับรองนะครับ ยืนพื้นนะครับหาตันต่อไร่แน่นอนขันบ่เนานะครับ นี่ ถอยหลังกระจายได้ครับนี่เป็นไดครับพี่น้องเป็นได มาตรฐานครับ ของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยเครื่องโรยเครื่องยายนะครับติดหาง ไปมาสะดวกง่ายครับน้ำหนักเบานะครับยก ง่ายนะครับ นี่ครับยกขึ้นยกลงนะครับใส่นี่แค่แขนยกมันนะครับเฮาใส่มั่งมันนะครับรถไถคันเดียว ติดอุปกรณ์ส่วนควบหลายนะครับ ได้หลายอย่าง นะครับลดต้นทุน สำหรับพี่น้องนะครับผู้ใดจดเบอร์โทรว่าท่านนะครับ อีกครั้งนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สอง ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สอง ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้านะครับ ปุ๋ยขี้ไก่แกบ เครื่องโรยขี้ไก่ นะครับหรือว่ารถขนส่ง นะครับทุกชนิดนะครับ ยายขี้ไก่นะครับแล้วพี่น้องเพิ่นกำลังสิปลูกมันเตรียมปลูกมันกันแล้ว อ่า ยายขี้ไก่ เออ ง่ายครับง่ายๆนะครับ นี่แหละครับของแท้นะครับมาตรฐานนะครับ รุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับซื้อนี่จำไว้ให้ดีนะครับเพจรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยหรือว่าช่อง YouTube นะครับขอโปรโมทนะครับ อ่าปุ๋ยขี้ไก่แกบ ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดก็มีเครื่องใหญ่ขี้ไก่ก็มี นี่แหละครับสินค้าคุณภาพนะครับมีบริการพี่บริการน้อง สี่สิบกระสอบต่อไร่นะครับปุ๋ยขี้ไก่แกบ นะครับเขต คำม่วงกาฬสินธุ์หรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงอยากได้ ขี้ไก่แกบ นะครับ เครื่องยายหรือเฮามีบริการยายบริการเช่าเครื่องยายนะครับรับผลิตทำนะครับให้ จำหน่ายให้พี่ให้น้อง นะครับ ใส่เวลาไปแล้วนะครับแปดนาทีกว่าๆเกือบเบิดแล้วครับ รวมถึง ยายรวมถึงใส่นะครับ แปลงนี้ปลูกมันสำปะหลังนะครับ แปลงนี้สิบอันนี้แปดไร่แปดไร่นะครับ นะครับแปดไร่ แปดไร่นะครับนี่ใส่ปุ๋ยขี้ไก่หาร้อยกระสอบตัวนี้ครับพี่น้อง นี่เห็นว่าขี้ไก่นี่ครับเบิ้งเนื้อขี้ไก่นี่นี่แหละครับ ผู้ใดมักหน่อย บ่ใส่หลายกะใหญ่ห่างๆได้นะครับ เรียนเร็วๆขึ้นอ่าปั่นซาๆเรียนเร็วๆ เออ กำลังพอดีครับ ยี่สี่สิบกระสอบต่อไร่ ถึงห้าสิบกระสอบต่อไร่นะครับในการใส่มันสำปะหลังหรือว่าไร่อ้อย นะครับสำหรับหน้าดินทรายหรือว่าไร่สวนที่เป็นดินทราย นะครับ สามารถที่จะ ใส่ได้ขนาดนี้ครับบ่เป็นหยังครับบ่ต้องย่านเป็นเชื้อราบ่ย่านขึ้นล่ำขึ้นใบบ่ต้องห่วงครับพี่น้องดินบ้านเฮาใส่ปุ๋ยเคมีหลายแล้วเพราะการ แร่ธาตุสารอาหารทางปุ๋ยทางดิน ถูกใส่ไปทุกปีครับหดหายไปทุกปีครับดินเลยเป็นดินทรายแต่ก่อนตะกี้นี่เป็นดิน ดินดำเลยครับแทบที่เป็นทรายหายากครับแต่ก่อนสมัยแต่ก่อนผู้ไทยยังเป็นเด็กน้อยอยู่ดินบ่เป็นจังซี่ครับ รถสิบล้อรถหกล้อแล่นลงไปในไร่นาได้ครับในสวนได้ซุมื้อนี่ไปก็บ่ได้ครับติดครับ อ่าติดดินทรายไปแล้วเพราะว่า สารอาหารแร่ธาตุนี่ออกไปเบิดนะครับในการปลูกพืช เฮาปลูกพืช พืชเขาเอิ้นว่าพืชเชิงเดี่ยวนะครับส่วนมากเฮ็ดไร่เฮ็ดมันเฮ็ดสวนอ้อยนะครับ ดินก็เสื่อมนะครับนี่เฮาต้องมากลับมาสู่ยุค ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมีบ่ต้องใส่แล้วครับตอนนี้ใส่ปุ๋ยคอก อ่าปุ๋ยมูลสัตว์นะครับเพื่อ บำรุงดินปรับปรุงดินนะครับ ทดทดแทนที่เฮาใส่ผลประโยชน์จากพื้นแผ่นดินไปแล้วนะครับแร่ธาตุต่างๆบ่มีอันใส่เคมีหลายกับดินก็เป็นจังซี่แหละครับดินทรายแล้วก็สิเป็น อ่าดินแข็งดินดานไปนะครับจากการใส่เคมี นะครับเฮามาใส่วิธีธรรมชาตินะครับวิธีธรรมชาติ เอามาใหญ่ปุ๋ยขี้ไก่นี่แหละใส่ปุ๋ยขี้ไก่ แป๊บเดียวนะครับหนึ่งไร่หนึ่งเออบ่แม่นหนึ่งร้อยกระสอบนะครับอัตราการใส่อยู่หนึ่งชั่วโมง เสร็จนะครับพร้อมใส่พร้อมยาย นะครับ ใส่เวลาอยู่ประมาณสิบห้านาที นะครับ อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้